สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 545 นะครับ EP ที่ 545 นะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆมานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 นะครับ ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ ถูกใจสนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่ 1 นะครับ รายการที่ 1 นะครับ พระขุนแผนเคลือบแชลกนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ มีคราบนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ พระพุทธชินราชเนื้อดินนะครับ มีคราบนะครับพี่ เนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ หลังยันนะครับ เก่าสภาพใช้นะครับ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ มีคราบไข่นะครับ ด้านหลังโรยแร่นะครับ ต่อไปรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ เนื้อชินเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อมันๆฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับ สมเด็จเก่านะครับพี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ มวลสารจัดจ้านเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อแห้งๆนะครับพี่ เก่าๆแก่งๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับสมเด็จเก่านะครับ เนื้อนวลนวลมันๆนะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้ออมเหลืองนะครับพี่ มวลสารทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยนะครับ พิมพ์หน้าเสือนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่ามีคราบสนิมเขียวนะครับ หลังยันนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ มีคราบสีดำนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับ สมเด็จนะครับ ลงรักนะครับพี่ เนื้ออมเหลืองนะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ มีคราบทองนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ มีคราบลักคราบทองนะครับ หลังหนังสือนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ มีคราบทองนะครับพี่ ต่อไปรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ องค์พระหล่อๆล่ำๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับ สมเด็จนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพี่ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับพี่ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ หลังหูมีเม็ดไข่ปลานะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับ สมเด็จเก่านะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ เนื้อผงอมเหลืองนะครับ ลงรักทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ขอบข้างมีรอยกระเทาะหน่อยนึงนะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับ พระสิบทัศหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อดินนะครับพี่ ลงรักปิดทองนะครับ มีคราบรักคราบทองนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะเก่ามีคราบสนิมเขียวนะครับพี่ ด้านข้างยันนะครับ เนื้อโลหะนะครับ หลังยันนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับพี่ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับ มีคราบสีดำนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆนะครับ มีคราบเบ้านะครับ องค์พระป้อมๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อแห้งๆเลยนะครับ มีคราบลักทั่วทั้งองค์พระนะครับ ตรงซุ้มมีรอยกระเทาะนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละ300 บาทนะครับ รายการที่22นะครับ เหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ ปี2459นะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ หลังยันนะครับ เก่าสภาพใช้นะครับพี่ ห่วงเชื่อมนะครับ ต่อไปรายการที่23นะครับ รายการที่23นะครับ เหรียญหล่อโบราณรูปหัวใจหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เลี่ยมกรอบเก่านะครับพี่มาพร้อมบูชานะครับ กรอบเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่24นะครับ รายการที่24นะครับพระปิดตาเนื้อผงนะครับ คุกลักปิดทองนะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่25นะครับ รายการที่25นะครับ พระกิ่งหล่อโบราณนะครับ สวยๆคมๆเลยนะครับ เพิ่งแกะออกจากกรอบนะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับตอกหมายเลขนัมเบอร์394นะครับ เลขภาษาไทยนะครับ มีเสียงกิ่งเบาๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 26 นะครับ รายการที่ 26 นะครับ พระผงวัดปากน้ำนะครับ เนื้อนวลนวลอมเหลืองนะครับพี่ หลังยันนะครับ พระของขวัญนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ รายการที่ 27 นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเคลือบนะครับ เนื้อออกเนื้อเงินนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาพร้อมบูชานะครับ กรอบเก่านะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 28 นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ เหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เนื้อโลหะนะครับ หลังยันนะครับ เลี่ยมกรอบมาเก่าๆเลยนะครับพี่ กรอบเก่าๆแตกลายงานะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบหรือถูกใจไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ